บรรยากาศยามเช้าสวนทานตะวันนะครับ ทุ่งทานตะวัน ของเรา อยู่การเจริญเติบโตนะครับ ก็จะมีโตบ้างสูงบ้างใหญ่บ้าง เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องดินนะครับเรื่องดิน เรื่องดินนี่เรื่องใหญ่ เพราะว่าดินเนี้ยมันยังไม่เคยปลูกอะไรเลย อันนี้เป็นการปลูกครั้งแรกนะครับ บางจุดก็จะ สมบูรณ์ อยู่ต้นนี้ หนักดอกครับไม่ไหวแล้ว ก็จะไม่ไหวกับการมีดอกแล้ว เธอไม่พร้อมจะมีลูกครับ <laughs> ดูกันนะครับ แวะมาชมกันได้นะครับ อยู่ที่พิกัดนะครับ สี่แยก น้ำซับนะครับบ้านน้ำซับ ตำบลสระขวัญนะครับ ตรงข้ามตลาดกอสุปัญญา แวะมาได้เลยนะครับชมฟรีครับถ่ายรูปได้เลย กำลังบานสะพรั่งครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะดูว่า ดอกเธอจะขนาดไหน ประมาณฝ่ามือได้นะครับ พอได้พอได้ เก็บรูปสวยๆไว้ดูนะครับ พื้นที่ก็หนึ่งไร่ ใช้ระบบน้ำหยดนะครับในการปลูก ก็เดี๋ยว รอบหน้าเราจะแก้ตัวใหม่นะครับ น่าจะได้ คุณภาพที่ดีกว่านี้ หลังจากเที่ยวนี้เรา เพิ่งได้ ไอ้นี่มา เพิ่งจัดการ ระบบน้ำเพิ่งจัดการระบบดินนะครับ ระหว่างทำก็เกิดปัญหากันหลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่อง ของ น้ำหยดด้วยอะไรด้วยนะครับ น้ำหยดก็มีปัญหา ตอนแรกเราใช้ระบบหงายหงายรูน้ำขึ้น แต่ว่า ไม่ได้ผลนะครับ รูตัน เราก็เลยจำเป็นต้องคว่ำลง พอเราคว่ำลงแล้วมันถึง สม่ำเสมอขึ้นมานะครับ เพราะว่าเวลาเราคว่ำท่อลงมันมันน้ำมันจะท่อมันจะไม่ค่อยตันนะครับตันน้อยเพราะว่ามัน ฝุ่นไม่เกาะนะครับถ้าเวลาเราหงายขึ้นฝุ่นมันก็จะเกาะรู เกาะที่รูน้ำนะครับ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเฉยๆเพื่อเป็น ประสบการณ์สำหรับคนที่คิดจะใช้ท่อน้ำหยดนะครับ เทปน้ำหยดนะ ก็ ลองพิจารณาตรงนี้ดูเพราะเทปน้ำหยดมันใช้ อัตราการหยดที่น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการกดไลค์นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ